널 위한 매직 다 보여줄게. 내게만 망설이지 말고 One two three four 널 사로잡은 너만의 비밀. 너의 눈과 너의 귀와 너의 마음을 내게 맡겨 보는 거야. 잠깐 눈을 감아도 지금부터 네 모든 것은 내 맘에 달려있어. Baby 천천히 눈으로 나를 봐도 지금 이 순간부터 모든 게 달라질 거야. 내 손을 잡아봐. 겁먹을 필요 없어. 너와 나 둘만의 신비로운 밤이 될 거야. 다 보여줄게 내 너만의 비밀. 너의 눈과 너의 귀와 너의 마음을 내게 맡겨 보는 거야. Direction, take you back on my sleeve, trick 한두 가지. Pick a card, any card. Is this your card? No, 그건 아무 상관없어. 네 눈이 내 순전인데 벌써 벌써 마음을 뺏겼어. 돌이킬 수 없어. 시작부터 난 계획적이. 두려워하지 마. 내 손을 잡아봐. 겁먹을 필요 없어. 너와 나 둘만의 신비 다 보여줄게. 내게만 망설이지 말고 One two three four 널 사로잡은 나만의 비밀. 너의 눈과 너의 귀와 너의 마음을 내게 맡겨. 널 위한 널 위한 다 보여줄게. 내게만 망설이지 말고 One two three four 널 사로잡은 나만의 비밀. 너와 너의 마음을 내게 맡겨 보는 거야. 다른 남자들과 달라 서두르지 않아 서두르지 않아. Alright. 성숙해진 나를 봐. 다른 남자들은 급해. 애써 뭔가 해보려 해. 그런데도 왜 나를 잡지 못해. 난 준비가 돼 있어. I'm ready to do what you want me to. 네가 원하지 않은 건 하지 않아도 돼. 네 맘대로 해. 천천히 다가갈 거야 babe. 꽃이 피는 것처럼 Anyway, 네가 원하는 건 찾을 수 없을 거야. 없으니까. 천천히 다가갈게 babe. 꽃이 피는 것처럼. Anyway, 네가 원하는 건 네 맘속에 나밖에 없으니까. 너의 아픈 마음 그 상처 모든 걸 보듬은 사랑. Oh, here I am. Anyway, 네가 원하는 건 네 맘속에 나밖에 없으니까. Anyway. 어, ร้อนมากครับ จ้าสวัสดีครับผมเทกันครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ อ่าคิดถึงทุกคนมากมาก <laughs> จ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SpecialTY วันนี้วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยวันนี้อ่าจะจะเป็นวันที่ทุกคนเอ่อได้สนุกและมีความสุขไปด้วยกันครับ 괜찮아요? 괜찮아요? ไม่เป็นไรครับ 괜찮아요? 어? 잘했어요? 어, 그래. 자, <laughs> 자, 어, ก่อนที่เราจะเริ่มผมขอแนะนำ เอ็ม ซี ของวันนี้ ขอเชิญ เอ็ม ซี นุ้ยออกมาได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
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 นี่คุณแทคยอน
네
คุณพูดภาษาไทยขนาดนี้ไม่ต้องใช้ เอ็ม ซี ก็ได้ใช่ไหมครับทุกคน
네, 아니요, 엠씨 필요해요.
ต้องต้องมีครับต้องมีครับ
네, 하셔야 돼요.
วันนี้ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับฮอตเทสทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนฮะ ฝากเนื้อฝากตัวคุณแทคยอนด้วยนะครับ
아, 참, 네.
ฝากตัวด้วยครับคุณแทคยอน ถ้าเอา
네, 네.
นุ้ยต้องนั่งกับพื้นนะฮะเนี่ย คุณแทคยอน มาดึงผมขึ้นไป
네.
มาดึงผมขึ้นเดี๋ยวนี้
아니, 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 앉으세요, 앉으세요.
นั่งได้แล้วนั่งได้แล้ว
เชิญฮะคุณแทคยอน
앉 으실게요 นั่งก่อน
เชิญฮะ คุณแทคยอนฮะ
พี่นุ้ยขอเถอะนั่งก่อนเร็วเพราะใคร
ใช้ไปโป๊ะ โอเค เชิญฮะ แหมกว่าจะได้นั่ง หล่อไหมหล่อไหม ชอบไหม ถ้าชอบฮอตเทสส่งเสียงดังๆให้คุณแทคยอนหน่อยแล้ว วันนี้ฮะเราอยู่ในบรรยากาศแบบเป็นแบบคาเฟ่ วันนี้เราจะมาจิบชาจิบกาแฟนั่งพูดคุยกันแบบชิลๆสบายๆนะคุณแทคยอนนะครับนะฮะ
네, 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 맞죠.
ใช่เลยครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
네.
เอาล่ะเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเมื่อเรานั่งกันแล้วเข้าสู่ช่วงแรกของเรากันเลยกันเลยดีกว่านะครับอยากรู้ว่ามาเจอกับแฟนๆชาวไทยครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคุณแทคยอน
네, 우선 이렇게 뜨겁게 반겨주셔서 너무 좋고요.
ขอบคุณที่ต้อนรับด้วยแบบ energy ที่แบบเต็มไปด้วยความรักของทุกคนนะ
네. 그리고 여러 군데에서 보이는 초록색 귀와
ก็คือบนเวทีนี้ก็เห็นนะครับที่ทุกคนใส่มาที่คาดผมเนาะที่เป็นหูสีเขียวก็น่า
그리 고 초록색 티셔츠와
แล้วก็เสื้อสีเขียวด้วยเห็นนะครับ
그리고 여러분들의 빛나는 그 펜라이트와
แล้วก็โบงแฟนไลน์ที่ทุกคนถือมาด้วย
그리고 여러분들의 밝은 미소를 보니까 기분이 정말 좋습니다.
แล้วก็พอเห็นรอยยิ้มของทุกๆคนครับวันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ
ว้าว ตอนนี้ฮอตเทสทุกคนก็คือดีใจมากเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าผู้ชายใส่ใจเขามากเลยฮะ
네, 감사합니다.
งานในครั้งนี้ฮะต้องต้องบอกว่าชื่อว่า Special ที วาย อยากรู้ที่มาที่ไปของชื่องานนี้ฮะคุณแทคยอน
네, 우선 SpecialTY. 네, 원래는 영어 단어 specialty인데요.
ก็คือทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่เป็นของภาษาอังกฤษเนาะ specialty ใช่ไหมคะ
근데 이제 T에 티와이가 있어서 택연이라는 이름을 넣어서
ด้วยคำศัพท์มันก็จะมีตัว T แล้วก็ตัว Y อยู่แล้วถูกไหมคะก็เลยเอามาใช้เป็นแท็กยอน
네, 그러면서 이제 정말 커피를 한 잔 마시면서 즐겁게 얘기할 수 있는 그런 시간을 만들고 싶어서 만든 제목입니다.
ได้ไททอลชื่อนี้ขึ้นมาเพราะว่าหวังว่าช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาพิเศษพิเศษที่พวกเราทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันพร้อมๆกับเหมือนเรานั่งสบายๆดื่มกาแฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพร้อมจะมีความสุขไปร่วมกับคุณแทคยอนหรือยังฮะแฟนๆพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเข้าสู่corner แรกกันเลยก็แล้วกันครับกับ
네.
Special ทีวาย
아유.
ที วาย เอ็ม ไอ ที วาย Time ปรบมือหน่อยนะปรบมือหน่อยสำหรับช่วงนี้
아유, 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 아유.
ทีวาย
네.
เอ็ม ไอ อยากให้คุณแทคยอนอธิบายเพิ่มเติมว่า
네.
ที วาย เอ็ม ไอ คืออะไรฮะ
네. 우선 여기서도 too much information이라고 하나요? 티엠아이라고 보통 말을 하나 요?
ทุกคนรู้จัก ที เอ็ม ไอ Too Much Information ไหมคะ
รู้จัก
그것처럼 이제 저는 택연 much information이라고 해서 이제 저에 대한 정보를 알려드리고 싶어서 이렇게 지어봤습니 다.
วันนี้ตั้งชื่อว่า ที วาย เอ็ม ไอ เพราะว่า Taecyeon Much Information เราก็จะบอกเรื่องราวหรือข้อมูลเกี่ยวกับผมให้ทุกคนได้ทราบมากยิ่งขึ้น
ว้าวนะครับวันนี้จะได้รู้รับรู้ข้อมูลของคุณแทคยอนพูดพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเขากันอัปเดตเขาเรื่องราวของเขากันนะฮะแต่ตอนนี้แหมความฮอตของแฟนๆของคุณนะเนาะและความฮอตของตัวคุณด้วย
네. 네 네.
ซับซับซับหน้าเลยอีกสักหน่อยดีไหมครับคุณแทคยอน
네 네. 네 네. 네. 네 네. 아, 그래요.
ถ้าคุณแทคยอนเชิญฮะ
아, 네, 네, 네. 아, 진짜. 럼마컵이에요.
ร้อนมากครับ
아.
เอาส่งเสียงให้กำลังใจเขาหน่อยสิฮะทุกคน
이렇게 땀 많이 흘리는 건 처음인 것 같아요.
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเหงื่อแตกขนาดนี้
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เว้เว้
เพราะเจอกับแฟนๆชาวไทยใช่ไหมฮะคุณแทคยอน
에, 태국 팬분들이 너무 뜨거워가지고.
เพราะว่าความรักของทุกคนที่มันฮอตมากๆเลยครับ
โอ๊ยอ๋อ
저 태국어로 병태가 뭐죠?
ก็แบบนั้นแหละล่ามกำลังถามว่าจะแปลยังไงดี ทำไมอะคุณแฟนๆเขามีแต่แบบคาดหวังให้คุณปลดออกปลดออก
팬들은 더 이렇게 풀었으면 원하는 것 같은데
변태네요.
ไม่เอาดีกว่า
เอาล่ะพอหอมปากหอมคอเมื่อกี้ก็สามสี่เม็ดแล้วนะเออเอาล่ะเข้าสู่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะมาพูดคุยกันแต่พูดคุยธรรมดาก็ไม่ได้ไหนๆมาเจอกับแฟนๆชาวไทยแล้วนะครับ
네 네네. 네네.
เราจะให้คุณแทคยอนพูดคุยผ่าน keyword สาม
네.
keyword
아, 예, 그럼요, 그럼요.
ซึ่งคุณจะต้องเล่นเกมนะฮะในแต่ละ keyword จะมีคำถามถามคุณให้คุณตอบ
네. 네.
ถ้าคุณตอบถูกทั้งสาม keyword นะฮะแฟนๆ
네.
Hottest ของคุณจะได้รับของขวัญจากคุณไปครับ
알 겠습니 다. 아, 좋아요.
ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนฮะการตอบถูกของเขามีผลต่อทุกคนให้กำลังใจคุณแทคยอนหน่อยฮะ
자, 가보시죠.
คุณแทคยอนพร้อมไหมฮะ
네.
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ keyword ของเราครับมา
자, 아, 좋 았 어.
키워드 공 개 할게요.
자.
มี ทู พี เอ็ม แทคยอนแล้วก็ Heartbeat จังหวะหัวใจ
Heartbeat? Heartbeat? 어? 택연? 자, 하, 하피, 어, 헐? Heartbeat, Heartbeat, 네, Heartbeat.
เอา Heartbeat นะฮะ
아, Heartbeat, 네, Heartbeat 먼저 해볼게요.처음이
โอเค
งั้นเริ่มจาก Heartbeat นะครับ
네, 와.
โอเคมาแล้วฮะ
네. 어, 예.
ซอนอูยอนเคยมองแสงอาทิตย์แล้วร้องออกมาอย่างโหยหวนเพราะอยากเป็นมนุษย์นะฮะคำถามคือบทบทพูดในฉากนั้นคืออะไรทุกคนจำเรื่องราวในเรื่องของ
네네 네.
Heartbeat ได้ใช่ไหมครับจำได้
아, 예, 전 기억하고 있습니다.
ผมจำได้
ครับข้อ A คือฉันอยากเป็นคนกับข้อ
네.
B ฉันอยากเป็นมนุษย์คือเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับคือคนกับมนุษย์มีความหมายเดียวกันนะฮะแต่ว่ามันเป็นคำคนละคำเขาอยากจะให้คุณแท็กยอนเนี่ยตอบให้ถูกเป๊ะที่สุดว่าตอนในบทพูดเขาพูดคำว่าคนหรือพูดคำว่ามนุษย์นะฮะนุ้ยนับหนึ่ง
아, 아, 네네네.
นุ้ยจะนับหนึ่งถึงหนึ่งหมื่นนะฮะแล้วคุณตอบได้เลย
네. 아, 아, 아. 네, 천천히 해보세요. 예.
ได้ครับเริ่มเลยครับ
가보세요, 자.
เริ่มเลยครับ
หนึ่งถึงสามพอ
셋까지만 할 게요.
ขอโทษนะ
좋아요, 좋 아요.
ขอโทษได้ไหมฮะเรื่องนี้
아, 자, 능성삼까지.
สามพอสามพอโอเค
능 성삼. 네, 좋아요.
one two three
아, 능성삼 아니에요?
ไม่จะนับนึกว่าจะนับเป็นหนึ่งสองสาม
เอาละฮะ
아, 갑자기 one two three 깜짝 놀랐잖아요.
ภาษาอังกฤษตกใจ
ขอโทษครับขอโทษฮะ
아, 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 깜짝이야.
ตกใจ
어.
โถคุณแท็กยอนขวัญอ่อนเหลือเกิน โอเคนับเป็นไทยแล้วกันนะฮะ
네, 능성삼.
เอาไทยนะหรือภาษาฝรั่งเศสดี
아, 타임. 아, 그 럼, 아,
프 렌치 어, 프랑 스어로 해도 되거든 요.
좋았 어. 나, 나, 프랑스?
ภาษาไทยนะคุณจะต้องตอบเลยนะโอเค
어, 자, 자. 어.
หนึ่งสองสาม
A, 사람 될래.
ฉันอยากเป็นคน A
ตอบว่าฉันอยากเป็นคนและข้อนี้เฉลยก็คือ
정답은
아, 그럼요.
ฉันอยากเป็นคนตบมือให้หน่อยครับตบมือหน่อย
알고 주세요. 알았다.
ว้าว ว้าว
야,
คุณรู้ไหมที่แฟนๆจำได้ไม่ได้จำบทพูดคุณได้นะแต่จำตอนคุณกระชากเสื้อไว้ได้
그 쵸, 그 쵸.
버 스 를 기억하셔가 지고 이 씬을 기 억하시는 거예요, 팬분들.
네네 네 네. 네, 저도 그런 것 같아요.
ผมก็ว่างั้นนะคะ
อย่าบอกนะครับว่าจะทำให้ดูสดๆตรงนี้
아, 예. 안 돼, 안 돼, 안 돼.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ล้อเล่นฮะล้อเล่นล้อเล่น
아, 저 어차피 하나 맞췄으니까 하나는 풀게요.
แต่ยังไงตอบถูกหนึ่งข้องั้นปลดกระดุมอีกหนึ่งก่อน
โอเคงั้นเพิ่มเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้างั้นเพิ่มเป็นห้าข้อ
그래서 보통 이렇게 집으면 제가 이제 집어가지고 입에 넣는데 입에 넣을 때에는 마늘이 원래 안 잡히게끔 집- 집어놨었는데 가끔씩 마늘이 숨겨져서 들어간 게 있어서 되 게 매웠습니 다.
ก็ ก็คือเวลาที่หยิบขึ้นมาจากถ้วยนะนะคะก็คือพยายามหยิบแต่บราซิเลียนนะแต่บางทีก็จะมีกระเทียมผสมเข้ามาอยู่ด้วย
อ๋ออ่ะถ้าพูดอย่างนี้แฟนคลับคลายกังวลแล้วตอนแรกกังวลว่าโอ้ยคุณทุ่มทุนกินกระเทียมเลยเหรอไม่นะ
아, 아, 그러면 잊어주시고요. 생마늘 먹고 열심히 연기했던 걸로.
ทุกคนครับงั้นลืมทุกคนอยากให้ทุกคนลืมในสิ่งที่ผมเพิ่งตอบไปอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าผมตั้งใจแสดงขนาดนั้นถึงขั้นกินกระเทียมสดนะ
กินกระเทียมจริงๆโอเค
진짜 마 늘 먹은 걸로
ในฉากเขากินอะไรฮะกระเทียมฮะถั่วเถอะที่ไหนไม่มีนะฮะโอเคอยากถามต่อว่าในเรื่องของ Heartbeat เนี่ยคุณเล่นเป็นแวมไพร์ถูกต้องไหมฮะ
네, 네,
แวมไพร์เนี่ยเขามีพลังพลังวิเศษอยากรู้ว่าถ้าในชีวิตจริงคุณอยากจะมีพลังวิเศษสักอย่างหนึ่งคุณอยากจะมีอะไรฮะพลังวิเศษ
그렇 죠. 어, 저는 그 순간이동 능력을 갖겠습니다.
อยากได้ความสามารถพิเศษที่ teleport ก็คือเคลื่อนที่ปุบปับอย่างเงี้ยครับ
ย้ายเขาเรียกว่าอะไรนะไปโผล่ตรงไหนก็ได้
ใช่
เข้าใจใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
คุณอยากจะไปโผล่ตรงไหนบ้างอยากจะ
어디 어디 순간이동하고 싶으세요?
ว้าเออว้าขอบคุณมาก
아?
ขอบคุณมาก
와?
태국에서는 왑이라고 한대요.
ว้า
왑?
ใช่ว้า
왑? 왑?
ว้า
왑?
ใช่
왑? 아, 이게 왑이야?
ใช่ ใช่
อันนี้คือเรียกว่า warp แบบนี้เหรอ
ว้าถูกต้องถูกต้องฮะ
맞대요 맞대 요
아, 왑?
ขอบคุณข้างหน้าด้วยนะฮะที่ให้วาร์ปมา
아, 예, 아,
ถ้าวาร์ปได้อยากวาร์ปไปไหนบ้างคะคุณแทคยอน
아, 저는 우선 그 집에 빨리 돌아갈 수 있는 능력이 진짜 항상 있었으면 좋겠다고 생각을 했거든요.
คือคิดมาโดยเสมอว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จเนี่ยอยากวาร์ปไปที่บ้านให้ได้เร็วที่สุดไงคะ
อ่า
아, 근데 이게 뭐 이- 이렇게 태국이나 이렇게 놀러 오거나 같이 이렇게 해외로 오거나 이런 능력 말고 그 일하러 간 다음에 새벽에 늦게 끝났을 때 들어갈 때 되게 힘들거든요. 그래서 그때 딱 와 있었으면 좋겠다고 생각했어요.
ก็คือไม่ได้อยากจะวาร์ปไปที่แบบหลายๆประเทศ เพราะว่าตอนนี้ช่วงเวลาที่เราอยู่กับแฟนๆในประเทศไทยหรือออกมาทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยเรามีความสุขมาก
ฮะ
ไม่อยากจะนึกถึงเรื่องวาร์ปแต่ว่าเวลาที่อยู่เกาหลีหรืออยู่กองถ่ายเงี้ยครับเราทำงานเสร็จเราเหนื่อยมากแล้วเวลามันดึกมากแล้ว
วาร์ปกลับบ้านเลย
เราอยากจะวาร์ปกลับบ้านทันที
อ่าเชื่อว่าแฟนๆก็ชอบนะเพราะเขาคงอยากให้คุณได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ฮะใช่ไหมทุกคนใช่ไหมแต่วันนี้อย่าเพิ่งรีบวาร์ปนะ
아, 네. 아, 지금 와, 왑을 제가 오늘 왑 할 거면요. 저기 이 팬분들 옆으로 가는 것밖에 안 쓸 거예 요.
เขาบอกว่าวันนี้วาร์ปอาจจะมีแต่วาร์ปไปอยู่ข้างๆแฟน
โอ๊ย
왑!
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นโอเคข้อแรกผ่านไปแล้วได้หนึ่งคะแนนแล้วนะฮะทุกคนครับไปต่อเลย keyword ไหนดีฮะคุณแทคยอน
아, 네. 다음 키워드. 투피엠? 자, 그러면 투피엠.
ทู พี เอ็ม ครับเชิญเลยฮะคำถามไอดอลหนุ่มหล่อ ทู พี เอ็ม เดบิวต์เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันแปด และวันที่ สิบสี่ ตุลาวันนี้นะฮะครบรอบวันเดบิวต์กี่วันแล้วข้อ A คือ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ วันข้อ B คือ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด วันคุณแทคยอนคุณพร้อมไหมฮะ
준비되셨나요?
คุณพร้อมไหมฮะคุณต้องตอบแล้วคุณแทคยอนฮะหนึ่ง
아, 잠깐만, 이거 안 해, 잠깐만. 아, 능성삼 안 돼요, 지금 안 돼요.
อันนี้หนึ่งสองสามไม่ได้แล้วนะ
아 니,
หรอ
ไม่ได้แล้วนะ
우 와.
หรอ ต้องทำยังไงอะ
우와.
ว้าว
วับ
와!
คำนวณอยู่เชื่อมาคำนวณอยู่
분명히 머릿속으로 계산하고 있는 거 다 알아요.
아, 아니, 근데 혹시 팬 여러분들 중에서 이거 정답 아시는 분이 있을까요?
แฟนๆท่านไหนที่รู้คำตอบไหมครับ มีมีแฟนๆท่านไหนที่รู้คำตอบไหมคะ
에? 에? 진짜?
จริงเหรอ
몰라서 그냥 A 하는 것 같은 데.
น่าจะเดาเหมือนกันนะแฟนๆอะ
에이, 에이.
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะ
아, 자.
หนึ่งสองสาม
에이.
เอ
ตอบ A ฮะเป็นคำตอบที่
우와!
วู้วู้วู้
우!
คิดไหมครับว่าจะถูก
맞출 줄 알았어요.
아니요.
ไม่รู้เลย
우와. 우 와.
ว้าวเก่งไหมเก่งไหม
우 와.
ตบมือให้หน่อยสิฮะ
와, 전혀 생각지도 못했네요.
ไม่ได้คิดเลยว่านี้จะเป็นคำตอบ
อ๋อถูกมาสองข้อแล้วนะ
우와. 아, 두 개 맞췄으니까 이제 두 번째, 자.
อ๋อเขาไม่ลืมเขาไม่ลืม
아, 자.
เขาไม่ลืมฮะ
아, 네.
เอาล่ะต้องถามอย่างนี้ครับว่าเผลอแวบๆก็คือจะอยู่กับแฟนๆเกือบ หกพัน วันแล้วนะฮะคุณแทคยอนรู้สึกยังไงบ้างฮะ
네. 우선 오천팔백팔십사 일이 된 것을 진심으로 감사드리고요.
ยังไงก็อยากจะฉลอง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ วันของพวกเรานะคะ
네, 여러분들과 함께한 오천팔백팔십사 일이어서 너무 행복하고요.
ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ วันที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ
이 오천팔백팔십사 일이 <laughs> 육천 일을 넘어 오만 팔천팔백사십 일이 될 때까지 열심히 해보겠습니다.
ก็คือพวกเราต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ มากกว่า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ วัน ก็จะเป็น หกพัน วัน หรือ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ
สัญญาไหมทุกคนครับสัญญาไหม
네. 그때까지 건강하게 다들
ทุกคนต้องรักษาสุขภาพ
예, 예, 무릎이 거의 <laughs> 와!
โอเคโอเคโอเคไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าฮอตเทสทุกคนจะอยู่เคียงข้างคุณแทคยอนตลอดไปครับปรบมือนะครับปรบมือหน่อยเรื่องที่วันสุดท้ายนะฮะนั่นคือคำว่าแทคยอนนั่นเองครับไปดูคำถามกันเลยครับ
바로 질문할게요.
보시죠.
ในคลิปรวมคอมเมนต์การซ้อมเต้นเพลง Go Crazy มีคอมเมนต์หนึ่งที่หมายถึงคุณแทคยอนที่อยู่ข้างๆกับคุณนิชคุณนะครับคำถามคือคอมเมนต์ไหนที่หมายถึงคุณแทคยอนระหว่าง
네.
A ลูกม้าเริ่มหัดเดินกับ B ลูกวัวเริ่มหัดเดินคุณแทคยอนฮะพร้อมตอบเลยไหมฮะพร้อมไหมฮะ
와, 자, 여러분도 아시나요?
ทุกคนรู้คำตอบไหมครับ
รู้ไหมรู้ไหมแฟนๆยังไม่มั่นใจ
아, 야,
แต่คุณแทคยอนคุณต้องตอบแล้วนะฮะหรือจะนับแล้วนะหนึ่งสองสาม
B?
B
오! 저거야? 아, 저거야?
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
นี่คือคอมเมนต์ก็คือลูกวัวเริ่มหัดเดิน
아. 아.
คุณฮะแฟนๆบอกว่ากระดุมอยู่ไหนกระดุมกระดุม
아, 어, 어. 변태가 뭐라고요? 그래서? <laughs>
ได้ได้
록진? 록진. 와!
ว้าวว้าวอีกแล้ว
บอกว่า
ไม่ไม่โรคจิตหรอกมันเซ็กซี่ใช่ไหม
아, 네. 자.
เออเมื่อกี้ก็คือเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาเหมือนลูกวัวเพิ่งหัดเดินดูในคลิปแล้วมันไม่เห็นภาพเลยฮะลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
네. 어, 송아지요. 근데 사실 송아지가 갓 태어나는 걸 본 적이 없어요, 저는.
แต่ว่าผมไม่เคยเห็นวัวลูกวัวที่หัดเดินนะครับผมไม่เคยเห็นเลยนะ
เดี๋ยวลองถามแฟนๆดีกว่าว่าเหมือนไหม
แต่ 팬분들한테 팬분들이 알려주는 거예요. 똑같은지 안
아, 자, 해볼게요.
เดี๋ยวลองดูนะครับ
자. 아, 근데 노래 없이 그냥 하나요?
คือไม่มีเพลงเลยเหรอ
คุณร้องเองได้เลยฮะ
직접 부르셔도 돼요.
아, 잠깐만. 아니 미친 거 아니가 이 사람들이 다 나들 모두 모여서 하나 되어서 미친 거 아닌가? 와!
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วเหมือนไหมเหมือนลูกวัวเพิ่งหัดเดินไหมฮะไม่เหมือนนะเหมือนใครเหมือนคนหล่อมากกว่า
하시는 거예 요? 송아지 같지 않고 그냥 잘생긴 사람 같대요.
아, 이런.
ทำยังไงดีฮะเนี่ย
어떡해요?
어? 한 번 더 하라고요?
ก็คือให้เต้นอีกครั้งหนึ่ง
어? 넉진.
โรคจิต
안 돼, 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 안 돼. 아, 부주사 하나, 둘, 셋 했잖아. 아니야, 안 돼, 안 돼. 녹진 같으라고, 진짜, 아주 그냥. 아주 그냥 녹진해가지고 아주 그냥. 녹진, 녹진하고만 아주 그냥. 어? 자. 안 돼요.
ไม่ได้นะคะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ล่ามมาปรึกษาด้วยนะจะให้พูดคำว่าโรคจิตหรือว่าทะลึ่งดีไม่รู้จะแปลยังไงดีนะแต่น่ารักไหมน่ารักแล้วคุณแทคยอนนะฮะตอบถูกสามข้อสามคะแนนผ่าน mission นี้ครับคุณแทคยอนจะต้องมอบของขวัญให้กับแฟนๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือช่วงแทคยอน
아, 네.
Present.